ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮงสามราศี โชคก้อนใหญ่กำลังลอยมาหา รวยไม่ลืมหูลืมตา ถูกสามตัวเน้นๆ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ราศีธนูนั้น ในเดือนนี้ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา จะมีโชคจากคนเก่าๆ เช่น แฟนเก่า คนคุยเก่า คนที่เคยทำงานด้วยกัน จะติดต่อกลับมา ทั้งลูกค้าเก่า หรือหัวหน้าเก่า ยิ่งในช่วงปลายเดือน จะมีโอกาสได้เงินมากล้น งานที่ทำเป็นกลุ่ม จะได้รับความสำเร็จดี และเป็นช่วงที่การงานดีมาก เป็นช่วงแห่งการกอบโกย โชคดีมีมาเยือนแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎนั้น ภาพรวมถือว่าดวงชะตากำลังจะโดดเด่น คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสจะได้รับโชคจากคนในครอบครัว คนในครอบครัวจะนำโชคมาให้ แถมจะโชคดีกับเรื่องของโชคลาภ เช่น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การเล่นหวย มีสิทธิ์ถูกสามตัวตรงๆ ถึงชีวิตจะเคยเหน็ดเหนื่อย แต่หลังจากนี้ ดวงชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันตาเห็น ความทุกข์ยากลำบากที่มีจะหมดสิ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีตุล ดวงกำลังจะดีขึ้น โชคต่างๆที่เกิดขึ้น จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เป็นจังหวะที่การเงิน หรือเงินทองดีขึ้น คุณนั้นจะมีโอกาสได้โชคลาภต่างๆ แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝัน มีความสำเร็จ และมีโอกาสติดต่อประสานงานใดๆ ก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด เรื่องความสุขความสำเร็จมีมาเยือนแล้ว เงินทองไหลมาเทมา การติดต่อประสานงานต่างๆ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ หรือเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ธุรกิจใดๆที่ทำอยู่ จะปังสุดๆ สร้างยอดขายได้หลักแสนถึงหลักล้าน ช่วงนี้ดวงเศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ